รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เทิงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของป่าซาลาวผู้อาจหาญยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้าเสินมาแวยามสาวเสียงควางมาแวเบิงจากมือจากวัน เมื่อหอดยามเข้าในนาเขียวงามอุ้มตุ้ม ป่ามันต้นไห้สาลีเขียวอุ่มทั่วโนนคู ไผกะยองว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงพวงจิตใจปลอดใส ดังน้ำยวนกวนลิ้นไหลเย็น อยู่กองห่มแปกลมพัดวีวอนหน้าอ่อนซ้อนแม่สาวกองล้อนแห่งกองห้อยสิบสองมิลลีแปดความฝึกแอดวิสาทหารเพื่อต้านทานกับโจรอากาศมาหุกหาน โอ้ สาวเสียงพวงสาวบ้านเฮาสมซื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาจหารสมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวน่าฮักแท้แม่สาวเสียงควงหน้าสวยสวยตาดำดำขอกลมคิงบา บ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ โอ้ สาวเสียงควงสาวบ้านเฮาสมซื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวลีลาอาจหาญสมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวน่าฮักแท้แม่สาวเสียงควงหน้าสวยสวยตาดำดำขอกลมคิงบา บ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวน่าฮักแท้แม่สาวเสียงควงหน้าสวยสวยตาดำดำขอกลมคิงบา บ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่า เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร
คณะครูโรงเรียนบ้านโนนบากมิตรภาพที่แปดสิบสามที่ เคารพทุกท่านครับอยากให้พี่นั้นได้ส่งกำลังใจผ่านพวกเราพวกเรามีปัญหาอะไรก็จะไปปรึกษาพี่อยู่ตลอดเวลา ให้พี่ที่เกษียณนั้นได้มีสุขภาพ แข็งแรงมีพละกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเพื่อจะเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ตลอดเวลา ให้เกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
นะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอนะคะและน้องๆทุกคนที่จัดงานวันนี้ให้พี่นะคะ ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะได้มาเกษียณที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะมาไกลนะคะมาไกลจากมาถึงต่างประเทศประทับใจมากนะคะขอขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกรายการรวมทั้ง คณะทัวร์นะคะที่ร่วมจัดร่วมให้ความร่วมมือนะคะในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
พามา เกษียณถึงต่างประเทศนะคะอ่ะก็รู้สึกภูมิใจนะแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะอ่ะไม่คิดว่านะจะได้อ่ะเดินทางมาถึงตรงนี้นะคะก็ ขอขอบคุณนะคณะทัวร์นะคะอ่ะที่ท่าน อ่าพามาเซอร์ไพรส์ถึงตรงนี้นะคะไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังมีใคร ปลอบใจ สักคน วันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันหายไกลจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดัง
ความรักความกลมเกลียวนะคะ มีความอบอุ่นมากเลยนะคะ ขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะทุกๆท่าน
รักไม่มีวันลืม
ค่ะในช่วงนี้นะคะแสดงความรักนะคะโอบกอดกันก็ได้นะคะโอบกอดนะคะโอบกอดซึ่งกันและกันนะคะ โอบกอดซึ่งกันและกันแล้วก็แสดงความรักนะคะ มีอะไรอยากจะบอกก็บอกตอนนี้เลยนะคะบอกได้เลยตอนนี้ ค่ะมีอะไรก็ บอกกล่าวนะคะพี่ๆของพวกเรานะคะ เป็นเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันใจนะคะเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิตินะคะที่น้องๆทำให้พี่ๆเชิญพี่ๆเราไปทานข้าวนะคะ เชิญพี่ๆเราไปทานข้าวนะคะเป็นน้ำตาแห่งความ
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพบได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร อยากให การพ้อกันเทื่อนี้ เป็น นิรันดร